การเก็บเกี่ยวข้าวสาลีในฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ฮอกไกโดเป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลย และการเก็บเกี่ยวนี้จะใช้เครื่องจักรทั้งหมด นี่ก็คือเครื่องเกี่ยวข้าวสาลีค่ะ นอกจากจะใช้เก็บเกี่ยวข้าวสาลีแล้ว มันยังสามารถใช้เก็บเกี่ยวโซบะหรือว่าถั่วได้ด้วย ข้าวสาลีที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้ ตลอดทั้งทุ่งจะต้องเป็นสีเหลืองทอง ไม่มีสีเขียวแทรกให้เห็น ซึ่งก็จะตรงกับช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม กลับมาที่เรื่องเก็บเกี่ยวกันต่อ เกษตรกรเขาก็จะทำหน้าที่ขับรถเก็บเกี่ยว ลงไปในทุ่งข้าวสาลี แล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานเลย เครื่องมันก็จะตัดเอาข้าวสาลีที่อยู่ในทุ่งออกมา แล้วก็ป่นเศษฟางออกมาทางด้านหลังเครื่อง พอเก็บข้าวสาลีได้จนเต็มแล้ว เกษตรกรก็จะต้องขับรถมาหารถบรรทุก รถบรรทุกจะจอดอยู่ริมทุ่งข้าวสาลี จากนั้นก็จะบังคับท่อที่อยู่บนรถเก็บเกี่ยว ให้เคลื่อนมาอยู่บนรถบรรทุก แล้วก็ถ่ายโอนข้าวสาลีที่อยู่ในเครื่องเก็บเกี่ยวออกมา และนี่คือหน้าตาของข้าวสาลีที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาได้ค่ะ พอรถบรรทุกใส่ข้าวสาลีจนเต็มแล้ว เกษตรกรก็จะต้องขับรถบรรทุกกลับไปที่โรงนา มาถึงแล้วก็ค่อยๆ ถอยรถบรรทุกเข้ามาข้างใน แล้วก็ยกด้านหลังขึ้น ปล่อยให้ข้าวสาลีของเราไหลลงมาใส่ในรูนี้ และด้านล่างนี้คือปากทางเข้าสู่เครื่องอบไล่ความชื้น ข้าวสาลีที่เราเพิ่งเก็บเกี่ยวมายังไม่สามารถส่งขายได้ เพราะว่ามันมีความชื้นสูง สหกรณ์การเกษตรจะรับซื้ออยู่ที่ความชื้น 12% เท่านั้น เลยต้องนำข้าวสาลีไปผ่านกระบวนการอบไล่ความชื้นก่อน ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 วันครึ่งค่ะ